โมโคเซ่ poly hydroxy acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าอีไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ เอ เอช เอ อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอ่ะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคือง รับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโค
ผมซ้ายปุ๊บทางนู้นก็ เอาเอาเอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว อ่า โอเคนะ ครับ
พร้อมยังพร้อมยัง
เต็มหน้าเลย
พี่หลุยฝากถืออันหนึ่งดิ
ครับ
พี่หลุยขอถามถึงเรื่องคอนเสิร์ตที่
อันไหนนะครับ
คอนเสิร์ตที่มีการแบบว่าเรา cancel กระทันหันของจอนนี่ด้วยอะไรเงี้ยที่จะไปแสดงโชว์ที่ออสเตรเลีย
อ่าความจริงแล้วมันไม่ได้เป็นการ cancel ครับมันคือเป็นการตกลงกันไม่ได้มากกว่า
เออ อืม
ใช่ครับมันเป็นมันเป็นอะไรที่มันผิดตั้งแต่ต้นแล้วกระบวนการมันผิดมาตั้งแต่ต้นแล้วแต่ว่าเราก็พยายามที่จะให้ให้ให้ทางเขาเคลียร์กันเองโดยที่ว่าเราไม่ได้เป็นคนเคลียร์เลย
ตกที่ตกลงไม่ได้นี่คือตกลงไม่ได้เรื่องอะไรบ้างครับพี่
โอ้ก็เกือบทุกเรื่องครับ แต่ว่าอันนี้มันก็คือมันเป็นอะไรที่ว่าเราก็ต้องออกมาสัมภาษณ์อีกรอบนึงกับทางจอห์นนี่ซึ่งตอนนี้ในหน้าที่นี้ผมพูดได้แค่ในระดับหนึ่งเท่านั้น
อืม เออ
ถ้าผมจะพูดอะไรไปมากเกินไปเนี่ยมันบางครั้งมันก็จะดูไม่ดีเพราะทางจอห์นนี่เขาก็ไม่ได้อยู่ด้วย
อ่าฮะ
มันก็จะดูเหมือนกับว่าฟังผมข้างเดียวมันก็จะยังไงอยู่ใช่ไหมครับผมว่ามันน่าจะดีกว่าถ้าเราสัมภาษณ์ก็คือสัมภาษณ์ให้พร้อมกันทั้งคู่
อ่าที่บอกว่าตกลง
มันก็มีอยู่แล้วแหละครับความเสียหายสำหรับผมเนี่ยน่าจะเป็นความเสียหายความรู้สึกของของแฟนๆที่เรามีกันนะหมายถึงว่า
อะไรนะ อ๋อหลุยมองกลาง มองมาตรงนี้ เออ
คำถามก็คือเสียหายยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
เสียหายยังไงบ้าง
ความเสียหายมันก็บอกไปแล้วครับมันน่าจะเป็นความรู้สึกของเรามากกว่าฮะคือเป็นความรู้สึกที่ที่เรามีกับมีกับแฟนๆตั้งแต่เราเป็นเด็กจนจนถึงทุกวันนี้คือ เขามีหลายคนมากที่เขาบินมาจากทางออสเตรเลียแล้วก็เราก็มาเราก็แสดงให้เขากับทางเมืองทองแล้วก็เขาก็บอกด้วยว่าความรู้สึกของเขาแล้วเพื่อนๆที่อยู่ที่ออสเตรเลียเขาอยากที่จะดูเรา แล้วเราก็ อันนี้มันเป็นความผิดพลาดจริงๆครับ
อ่าฮะที่บอกว่าออก
แต่หลายคนสงสัยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าสรุปว่ามันเป็นยังไงกันแน่ครับพี่หลุย
อันนี้ยังสรุปไม่ได้อย่างที่บอกครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ยืนอยู่คนเดียว
อืม
ผมว่าน่าจะดีกว่าถ้าเราจะยืนอยู่ทั้งสองคนแล้วก็มาตอบกันทั้งคู่ ถ้าอย่างนั้นมันก็จะได้ไม่ไม่ได้ดูเป็นการแก้ตัว หรือว่าจะเป็นเข้าข้าง หรือว่ามันจะฟังเรื่องเดียว ก็คือถ้าออกมาก็อยากที่จะพูดทีเดียวให้มันจบไปเลย แล้วก็ทั้งคู่ด้วย ความคิดเห็นของจอห์นนี่ด้วยของหลุยด้วย
อ่าที่บอกว่าความผิดพลาดนี่คือเป็นของเราเองหรือว่าของทางทีมงานเรา
อันนั้นก็เป็นการชี้แนะที่ผมอยากจะให้จอห์นนี่เขาอยู่ด้วย
แล้วก่อนหน้านี้เรื่องเงินมัดจำอะค่ะที่ได้เงินมัดจำไปได้แล้วแล้วก็เพิ่มค่าตัวนี่มันหมาย
อืมแล้วตอนนี้เรามีการวางแผนไหมครับ
ไม่ไม่มีครับ
ตอนนี้มีการวางแผนยังครับว่าจะมีการแถลงข่าววันไหนอะไร
ไม่ได้ไม่รับ ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีการรับมัดจำเลยครับ
อ่าฮะ
อืม
เห็นในเว็บเขียนว่าได้รับมัดจำแล้วสามแสน
อันนั้นคือในเว็บครับ คือใครๆก็ได้ครับที่จะเขียน
แล้วเพิ่มเงินเดือนเอ้ยเพิ่ม
เออ
อันนั้นก็เหมือนเดิมครับ
เงินค่าตัว
โอ้ย
เหมือนกันเลยฮะ
มือถือไม่
ตอนนี้มีการวางแผนนะครับว่าจะมีการแถลงข่าววันไหนยังคุยกันนะครับกับพี่จอนนี่
อ่า จอห์นนี่รู้สึกเขาไปญี่ปุ่น แต่ว่ารู้สึกจะกลับมาแล้วครับ ก็สำหรับผมเนี่ยก็รอจะให้มันปิด Sixth Sense ก่อน เพราะว่าตอนนี้เองก็ยัง ถือว่ายังถ่ายค่อนข้างที่จะหนักอยู่เหมือนกัน ก็คือพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้วก็แต่ละฉากที่เรายังเหลือถ่ายอยู่เนี่ยมันเป็นฉากที่หนักๆทั้งหมด ฉากปิดบ้างของของหมอสมคิดของเบนจาของ ถือว่าหนักครับงานหนักยังยังยังเหลือเยอะ
โดยส่วนตัวแล้วมีการคุยรายละเอียดกันไปถึงไหนแล้วครับพี่ตอนนี้
รายละเอียดหมายถึงคุยกับใครครับ
รายละเอียดของงานของเราเองกับจอห์นนี่หรือไม่กับอ่าทางทีมงานด้วยอะไรอย่างเงี้ย
หมายหมายหมายถึงทีมงานหมายถึงอะไรหมายถึง
รายละเอียดของงานที่เรา cancel ไปฮะรายละเอียดความแบบความผิดพลาดที่ต้องออกมาพูดกับสื่ออะไรอย่างเงี้ย
อ่ายังไม่มีเลยครับ ยังไม่มีเลยครับ หมายถึงว่าผมก็ปรึกปรึกษากับทางต้นสังกัดแล้วครับ แล้วก็เราคุยกับทางเขาเขาก็บอกว่าให้พูดตามตรงเลย ก็เพราะว่าเพราะเราก็ไม่ได้ผิดอะไรเราไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
เราเรา plan ไหมครับที่ว่าจะออกมาแถลงข่าวด้วยกัน
อะไรนะครับ
เรา plan ว่าจะออกมาแถลงข่าวด้วยกัน
อ่าควรจะครับในสายตาของผมนี่ผมว่ามันควรจะเพราะว่า เพราะว่าเราอยู่เราอยู่ที่เมืองไทยมันก็เป็นเบสที่คนแฟนๆที่จะเยอะที่สุดที่อยู่ที่นี่ และอยู่ที่เมืองนอกก็มี ซึ่งมันเป็นอะไรที่มันเป็นเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟมาก แล้วไม่อยากที่จะให้ใครเข้าใจผิด หรือว่าไม่อยากที่จะให้ใครเป็นมือที่สามที่มาเขียนเรื่องอะไรที่ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นเรื่องอ่ะ
อ่ากลัวไหมครับว่าพอถ้าเราออกมาช้ากลัวว่ามันจะคนจะตีความไปเยอะกว่านี้แล้วจนแบบ
แต่เหมือนว่า
ไม่ครับเพราะว่าเพราะความจริงแล้วถ้าเราออกไปตีเร็วเกินไปเนี่ยมันก็จะเป็นประเด็นที่ใหญ่
เรื่องยุ่งเหยิงมาก
ซึ่งมันเป็นประเด็นบางคนเขาต้องการให้จะเป็น
เออ
แล้วตอน
แต่ว่าถ้าเราปล่อยให้เรื่องมันเรื่องมันใจเย็นๆลงก่อนแล้วก็แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาอธิบายก็คือคุยกับทางจอห์นนี่แล้วฮะว่าอยากจะให้ออกมาปรึกษาแล้วก็ออกมาคุยกันดีกว่า
แต่มีคนที่เขาซื้อบัตรแบบว่า
เราคิดจะมีการแบบว่าทำทำคอนเสิร์ตอีกรอบไหมหรือว่ายังไง
อะไรนะครับ
เราคิดอยากจะกลับไปทำคอนเสิร์ตอีกรอบไหมครับเพื่อเป็นการแก้ตัว
อันนั้นอยากทำอยู่แล้วครับมันไม่ได้มีปัญหากันนะครับมันไม่ได้เป็นปัญหาอยู่แล้ว มันเป็นอะไรที่เราอยากที่จะทำมันก็คือมันเป็นอะไรที่เราทำกันมาตั้งแต่เด็กกับเพื่อนที่เรารักมาฮะกับเรื่องแค่นี้หมายถึงว่าเรื่อง เรื่องที่มันเกิดโดยที่ไม่น่าจะเกิด มันมันทำให้แร็พเตอร์ล้มหรือว่าทำให้เพื่อนตีกันไม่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 ใช่เรื่องอยู่แล้วครับ เรายังเราก็ยังรักกันทั้งคู่ครับ
มีอะไรอยากจะฝากบอกแฟนๆที่นั่นไหมครับผมว่ายังไงบ้าง
เออที่เขามันเขาเสียความรู้สึกที่เขาซื้อบัตรเราไปแล้ว
อันนี้ฮะคือผมอยากที่จะบอกกับทางแฟนๆด้วยว่า
อืม
มันเป็นอะไรที่มันพูดยากที่ที่การตกการตกลงของของสองฝ่ายตกลงกันมันไม่ได้ แต่ว่าการที่การขายบัตรออกไปโดยที่ว่ายังไม่ได้ตกลงมันก็ไม่
เออ เออ
มันพูดยากครับมันเป็นอะไรที่เซนซิทีฟแล้วผมว่าเรารอเรารอจนกว่าวันนั้นดีกว่าครับเดี๋ยวเราจะออกมาแถลงข่าวยืนยันเลยดีกว่าครับว่าตกลงเรื่องมันเกิดมาจากไหนเกิดได้ยังไง
เออ
แล้วเราจะแก้ยังไงครับ
ทางคุณพี่จอนนี่เครียดมากไหมครับสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพราะว่าเขาก็โดนแบบ
อ่า ทางนี้หมายถึงว่าผมเองก็ได้คุยกับเขาแล้วแค่แค่เบื้องต้นเฉยๆว่าเออเรื่องมันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วมันมามาถึงมาถึงจุดนี้ได้ยังไงเท่านั้นเองแล้วก็ถ้าเราจะยังอยากที่จะ keep on going สำหรับ แร็พเตอร์ เนี่ยเราก็ควรที่จะมาออกแถลงข่าวแล้วก็บอกให้ทุกคนเขาเข้าใจจริง
เออ
ๆ เลยว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันคืออะไร
อืมสิ้นเดือนนี้ก็คงอาจจะมีการแถลงข่าวสำหรับตัวเรา
ใช่ครับเราเราต้องมีเร็วๆนี้ครับ
เออ
อะอะไรนะครับเขาเพราะว่าเขารู้ข้อเท็จจริงทั้งหมดครับเขาก็ให้กำลังใจเขาก็พยายามที่จะบอกอะว่าเฮ้ยอย่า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 ไปคิดมากเพราะว่ายังไงยังไงเรื่องความจริงเนี่ยเดี๋ยวมันก็ปรากฏเองเราก็พยายามที่จะออกมาเองเราก็พยายามที่จะไม่เครียดเพราะเราก็ต้องทำงานอยู่ทุกวันเราก็อยู่ข้างอยู่ข้างตลอดครับ
โอเคโอเคครับเออ
ไม่ไม่ไม่ได้บ่อยขนาดนั้นครับก็คือเวลาเราว่างเท่านั้นเองครับเอาไม่ครับอันนั้นตอบไปนานแล้วครับไม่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 ใช่เอาเอาละฮะอันนี้ไม่ทราบเลย
โอเคครับ
โอเคครับ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว